สวัสดีค่ะนักเรียนต่อไปนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนต่อไปก็คือการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันแฝง หรือบางทีจะเรียกว่าการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยปริยาย ซึ่งการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันแต่ก่อนใช่ไหมคะนักเรียนก็คือมันมีแค่ฟังก์ชัน y เท่ากับ x กำลัง2บวก 2x บวก3นี่ยกตัวอย่างนะใช่ไหมคะเป็นตัวแปร y เท่ากับแล้วมีแต่ x x x อย่างเดียวเลยลูกดังนั้นเราก็ diff ธรรมดาใช่ไหมก็ diff เลยลูก diff ใช่ไหมคะก็คือ dy by dx diff ก็คือเท่าไหร่ diff x กำลัง2ก็ได้ 2x diff 2x ก็ได้2โอเคแค่นี้ถูกไหมอนุพันธ์ของฟังก์ชันธรรมดา ตัวอย่างการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันแฝงลักษณะมันเป็นยังไงลักษณะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะคือตัวแปรไม่ใช่มีแค่ x ต่างกันนะตอนแรก y เท่ากับ x อย่างเดียวต่อไปเริ่มมี x กำลัง2บวก y กำลัง2เห็นไหมคะแล้วเริ่มมีอะไรอีกลบ 4x บวก 2y คือเริ่มผสมกันหมดแล้วถามว่าเวลา diff การหาอนุพันธ์เราจะทำยังไงเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะตัวอย่างจงหา dy by dx ในแต่ละข้อต่อไปนี้ข้อที่ 1 x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ4เห็นไหมคะนักเรียนเริ่มมี y เข้ามาแล้วหลักการของมันคือดูนะคะเราจะ take diff เข้าไปทั้งสองข้างเริ่มเราจะ take diff เข้าไปทั้งสองข้างนะคะฝั่งนี้ก็ diff ก็คือ diff 4โอเคนะคะหลังจากที่เรา take diff เข้าไปทั้งสองข้างนะคะทีนี้เราก็จะแจก diff เข้าไปทุกพจน์เลยลูกเป็น diff x กำลัง2 by dx diff y กำลัง2 by dx เท่ากับ diff 4แน่นอนได้อะไรแน่นอนได้0โอเคนะพอเรา take diff เข้าเห็นไหมคะพอ take diff เข้าแล้วทุกพจน์เลยอย่างเงี้ยได้3พจน์เห็นไหมคะตัวนี้ diff 4ได้0โอเคไม่มีปัญหา diff ตัวนี้ diff x ตัวแปรเทียบเดียวกันก็ไม่มีปัญหาอันนี้ diff ปกติ diff บางคน diff ตัวนี้ diff y กำลัง2ถ้านักเรียนตอบแค่ 2y diff 2y จะผิดทันทีเลยดูดีนะเพราะว่าตัวนี้ตัวแปรมันคนละตัวแปรดังนั้นตัวนี้ต้องมีการ diff ไส้เข้าไปอีกทีเดี๋ยวพาทำดูนะคะเริ่ม diff x กำลัง2เอาแบบวิธีตรงเลยนะ diff x กำลัง2ก็จะได้ 2x แล้วก็ต้องมี dx by dx อีกทีหนึ่ง บวกตัวนี้ diff y กำลังสองได้ 2y แล้วก็ต้องมี dy by dx อีกครั้งหนึ่งโอเคไหมคะ พอเจอแบบนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นไงคะ dx by dx เหมือนกันเนี่ยตัดตัดนี่แหละได้ 1 มันเลย diff ความหมายของ diff x กำลังสองมันก็เลยหลุดได้แค่ 2x อย่างเดียวนะคะ มันก็จะได้ 2x อย่างเดียว ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 2y dy by dx เท่ากับ 0 อยากได้ dy by dx ใช่ไหมคะ เราก็ย้าย ดังนั้น dy by dx ย้ายตัวนี้ก่อน ย้าย 2x ฝั่งนี้จากบวกย้ายมาก็กลายเป็นลบ 2x ฝั่งนี้ 2y คูณกับ dy by dx เวลาย้ายจากคูณก็ย้ายมาหาร 2y แล้วเกิดอะไรขึ้น อย่างเงี้ยตัดกันได้ค่ะ สรุปข้อนี้ตอบลบ x ส่วน y นี่คือการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันแฝง โดยมีแบบว่าตัวแปร y เข้ามาเพิ่ม หลักการคือ take diff เข้าไปทั้งสองข้าง หรือ diff เข้าไปทุกพจน์ทุกพจน์นั่นเอง พอเรา take เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ diff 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 อันนี้ diff ได้ค่าคงที่ได้0โอเค diff x กำลังสองก็ diff ปกติตบ2ลงเป็น 2x แล้วก็ dx by dx บวกตัวเนี้ย diff y กำลังสองขั้นแรก diff ธรรมดาก่อน แต่อย่าลืมเห็นไหมคะมันมีไส้ด้วยก็คือ dy by dx เขาต้องการให้เราจัดรูปในรูปของ dy by dx เราก็เลยย้ายจาก 2x มาเป็นลบ 2x 2y คูณอยู่ย้ายมาหารก็ตัดตัดข้อนี้ตอบลบ x ส่วน y ค่ะ ข้อที่ 2 ฟังก์ชัน x กำลังสองบวก y ลบ 4x บวก y กำลังสองลบ 4x บวก 2y diff เลยค่ะ diff เลยคุณจะพา diff เลย diff เลย diff x กำลังสองตอบ 2x ถูกต้องลูกเขียนเลย 2x ทีนี้มีสติ ต่อไปค่ะครูจะพาทำอีกวิธีหนึ่ง diff y กำลังสองได้ 2y แล้วให้นักเรียนมา diff y ซึ่ง diff y มันก็คืออะไรนะ dy by dx ใช่ไหมลูก ครูจะไม่ให้นักเรียนเขียนเยอะ ครูจะให้นักเรียนเขียนแค่จาก จะให้นักเรียนแปลงจาก dy by dx เป็น diff ตัวนี้เข้าใจไหมลูก โอเคไหมโอเคนะ ต่อไป ลบ diff 4x ได้ 4 เก่งมาก ต่อไปค่ะ diff 2y ได้ 2ก่อนถูกไหม diff 2y ได้2แล้วมาอะไรอีก diff y อีกครั้งหนึ่งลูกเขาเรียกว่า diff y ลูก ทีนี้ฝั่งนี้เรา diff 0 diff 0ก็ได้เลย ก็ได้0ลูก concept ถ้าดูง่ายๆดูนะ ใช่ไหมถ้า x หลุดถ้า x diff หลุดเลย diff 4x หลุดแต่ถ้าเป็น y ปุ๊บตกลงแต่ไม่หลุดยังติด y ไว้อยู่อย่างเงี้ย 2y diff แล้วได้2แล้วต้องมา diff y อีกครั้งหนึ่งนี่แหละเขาเรียกว่าอนุพันธ์ฟังก์ชันแฝง แล้วเราก็จัดรูปให้อยู่ในรูปของ diff ก็คือ dy by dx ก็คือ y prime นั่นเองตัวเดียวกันโอเคนะ ขั้นตอนต่อไป มีพจน์ไหนที่มีตัวเหมือนกันเป๊ะ ตัวที่เท่าไหร่ ตัวพจน์เขาเรียกพจน์อย่างนี้ลูกอันนี้เรียกว่าพจน์ที่1นี่พจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4เขาเรียกว่ามีอยู่4พจน์ ถามว่าพจน์ไหนมีตัวเหมือนกันเป๊ะ พจน์ที่2กับพจน์ที่4มีตัวอะไรเหมือนกัน diff y ถูกไหมดังนั้น เราจะดึงออกลูก เราจะดึงเอา diff y ออกมาไว้ข้างหลัง ทันไหม ที่เหลือลูกย้ายไปฝั่งขวาให้หมดย้ายอะไร จาก 2x ย้ายไปเป็น ลบ 2x จากลบ4ย้ายไปเป็น บวก4ไฮไลท์ของเราต้องการ dy by dx ซึ่ง dy by dx มันก็คือตัวอะไรลูกตัวนี้แหละ เราต้องการตัวนี้ y prime นั่นแหละแต่ว่าก้อนนี้มันทำอะไรคะลูกก้อนทั้งก้อนนี้มันทำอะไรกับ y prime มันคูณเวลาย้ายไปก็เป็น หารเก่งมากค่ะ 2x บวก4หาร 2y บวก2แต่ถามว่า ถ้าเราจะตอบแบบให้แบบว่าสวย คือเราดึงอะไรออกมาก่อนนะดึง2ออกนะพอดึง2ออกเหลืออะไรลูก ลบ x บวกอะไรคะ บวก2ข้างล่างดึงอะไรมาคะ ดึงอะไรลูกดึง2เหลืออะไรลูก y แล้วบวกอะไรคะ1ตรงไหนตัดได้ลูก นี่ ตรงนี้ตัดได้ ซึ่งความหมายของมันอ่ะก็คือ dy by dx ความหมายเหมือนกัน ข้อที่3ค่ะ diff เลย diff 4x กำลัง5ตอบ 20x กำลัง 4 ต่อไปลูก diff 3y กำลัง 4 ตอบ 12y กำลัง 3 แล้วอย่าลืม diff y บวก ดูดีนะ ดูนะ ดูข้อนี้ลูก ดูนะ 2 คูณ x คูณ y เป็นฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันคูณกันคือ x กับ y ลูก มันเป็น 2xy ดังนั้น ดึง 2 ก่อน ครูจะดึง 2 ออกมาไม่เกี่ยวกับ x กับ y ปกติเราจะเจอฟังก์ชันยาวๆคูณกันใช่ไหม แล้วเราก็ใช้สูตรอะไรคะ ถ้าฟังก์ชันคูณกันคือ หน้า diff หลัง บวกหลัง diff หน้า สุดยอด แทนลงไปเลยค่ะ หน้าเราคืออะไร นี่เราจะ diff ตัวนี้ลูก x กับ y แค่นั้น x คูณ y แต่ใช้สูตรนี้ หน้าเราคือ x แล้วไงอีก diff y หน้า diff หลังบวกหลัง หลังคือ y แล้วก็ diff อะไรคะ diff หน้าก็คือ diff x diff -1ได้อะไร 0 แล้ว diff 0ก็ได้อะไร เท่ากับ 0 ทบทวน 4 5 20 ตบลง x กำลัง 4 สังเกตว่าเห็นไหมถ้าเรา diff x หลุดเลยไม่ได้สนใจอะไรเลย ข้อนี้มี y มันเป็น 3y ก็ diff ธรรมดาก่อน 3y ก็เป็น 4 3 12y กำลัง 3 แล้วอย่าลืม diff y ซ้อน ต่อไป อันนี้มันคูณกัน 3 ตัว แต่ 2 คือค่า c ค่าคงที่ อย่าเอาไปยุ่งเกี่ยวกับฟังก์ชัน ดังนั้นฟังก์ชันจะมี 2 ตัวคือ x กับ y เลยใช้สูตรคือ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า โอเคนะ 20x กำลัง 4 เหมือนเดิม ตัวนี้ก็เป็นไง เหมือนเดิม เอาละ ตัวถัดไปลูกทำยังไงกับตัวถัดไป เอา 2 คูณเข้า สุดยอด เอา 2 คูณเข้า ทั้งก้อนนะ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นเหมือน 1 ตัวอย่างนี้ลูก มันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ลูก แล้วเอา 2 คูณเข้าอีก อย่างนี้ค่ะ แสดงว่ามันจะกลายเป็น 2x diff y บวก 2y diff x แล้วเท่ากับ 0 เขียนอะไรคะ 20 เหมือนเดิม ก้อนหน้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย ลอกลงมาเหมือนเดิมค่ะ มีตัวไหนนะเหมือนกันจะจับกลุ่มเลยไหมเดี๋ยวครูทำอีกวิเดี๋ยว เอางี้ดีกว่าเอาแบบละเอียดนะ งงไหม ลอกมาถึงขนาดนี้งงไหมอันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม ทีนี้ตัวที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง เนี่ยตัวนี้ diff x ไงเรายังไม่ diff เลย เพราะเราใช้สูตรแค่หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าดังนั้น diff x ตอบ อะไรลูก1 diff x ตอบ1ดังนั้นก้อนนี้จะเหลือแค่อะไร 2y นี่ เดาซิต่อไปทำยังไง ทำแบบข้อ2เลย มีตัวอะไรเหมือนกัน พจน์ไหนพจน์ที่เท่าไหร่ พจน์ที่2กับพจน์ที่3มีตัวเหมือนกันคือ diff y ใช่ไหมอ้าวดึง ลบ 12y กำลัง3บวก 2x ปิดวงเล็บ เอา diff y ไว้ข้างนอก มีพจน์ที่2กับพจน์ที่3ตัวเหมือนกันคือ y เห็นไหมฮะ diff y แล้วก็แยกแล้วก็ดึงมาต่อไปลูก ย้ายเลย 20x กำลัง4ย้ายไปเป็น ลบ 20x กำลัง4ต่อไปค่ะ ย้ายอะไรคะ 2y เป็นบวกย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็น ลบ 2y สุดท้ายเราต้องการแค่ dy by dx ต้องการแค่ก้อนนี้ แต่มันทำอะไรกันนะ ข้างหน้ามันมีอะไรอยู่ ก้อนนี้มันคูณอยู่ใช่ไหมลูกเวลาย้ายมาก็ทำไงคะ เอามาหารทั้งก้อนเลยลูก หาร ลอกลงมาอย่างเดียวค่ะ ข้อที่4ดูฟังก์ชันลูก 2y กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 4x กำลัง 2y นี่เห็นไหมมีทั้ง x และ y อันนี้ต้องเป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าแน่เลยอ่านเกมไว้ก่อนลบ 5x คูณ y กำลัง2ก็หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าแน่แล้วบวก6เท่ากับ0พร้อมไหมยัง ก้อนหน้าเป็นอะไรอีกเป็น y ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่มีการคูณกันไม่เป็นไรเริ่ม diff ได้เท่าไหร่คะตอบ 6y กำลัง2แล้วต้องยังไงต่อ diff y เก่งมากลูกตัวถัดไป ดิฟ 3x กำลังสองตอบ 6x เก่งมากลูก ต่อไปทำแบบข้อเมื่อกี้ดึงอะไรออกก่อน ดึง 4 ออกก่อนนะ แล้ว ดูดีๆอันนี้หน้า อันนี้หลัง หน้าคือ x กำลังสองลูก หลังคือ y ใช้สูตร พร้อมแล้วนะใช้สูตรนะ สูตรบอกว่าอะไร หน้า ดิฟ หลัง บวก หลัง ดิฟ หน้า โอเคไหม ทันไหมคะ ปิดวงเล็บไว้ก่อน ตัวถัดไปดึงอะไรมาเหมือนกัน เอา5ออกมา ใช้สูตรลูกต่อไปใช้สูตรหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าหน้าคือ x หน้า ดิฟ หลัง บวก หลัง ดิฟ หน้า ทันนะ ดิฟ6ได้ 0ดิฟ0ได้ 0ต่อไป ลอกลงมาเหมือนเดิม 6y กำลังสองดิฟ y ลบ 6x ทำไงคะ ทำไงลูกแบบข้อเมื่อกี้เลย เอาอะไรคะไปคูณคะ เอา4คูณไปเลยลูกเป็น 4x กำลังสองดิฟ y บวก 4y x กำลังสองลบดิฟ ลบดูดีนะเอาอะไรเข้าต่อไป 5x y กำลังสองแล้วดิฟ เครื่องหมายถัดไปเป็นอะไร ลบหรือบวก นี่ลบ5คูณเข้ามากับบวก อย่าสะเพร่านะลูกต้องเป็นลบ 5y กำลังสองแล้วดิฟ x ต่อไปลอกลงมาเหมือนเดิม 6y กำลังสองดิฟ y ฝั่งนี้ 6x เหมือนเดิม ก้อนนี้ทำอะไรไหม ดิฟ y ค้างไว้ถูกไหมดิฟ y ค้างไว้ ยังลอกมาเหมือนเดิม บวกนี่สนใจก้อนนี้ค่ะพจน์นี้ เพราะว่าดิฟอะไรลูก เพราะว่ามีดิฟตรงไหน x กำลังสองดิฟ x กำลังสองได้ 2x 2x คูณ4เป็น 8xy ทันไหม ลบ ฝั่งนี้ทำอะไรไหมคะ เฮ้ยน่าสนฝั่งนี้ นี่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 น่าสนลูก นี่ เพราะว่ามันเป็นอะไรลูก มันเป็นอะไร y กำลังสอง แต่ 5x เหมือนเดิมไหม 5x เหมือนเดิมอ่ะ 5x เหมือนเดิม ดังนั้น diff y กำลังสองได้อะไร 2y แล้วอย่าลืมต้องมาอะไรอีก diff y อีก ลบ เป็นไงลูก ฝั่งนี้ตัวไหนต้องทำลูก x ได้ยินเสียง diff x ได้อะไร 1 diff x ได้ ลืม diff x ได้ 1 สรุปก็หลังตอบ 5y กำลังสองเท่ากับ 0 เราจะเคลียร์ก้อนนี้ก่อน เห็นไหมแต่ว่าคูณกันได้เลยเคลียร์กันยังไง ตัวเลขกับตัวเลขคูณกันอย่างนี้ โอเคไหมเขียนซ้ำอีกบรรทัดหนึ่ง 6y กำลังสอง diff y ลบ 6x บวก 4x กำลังสอง diff y บวก 8x y ลบ เนี่ย5คูณ2เป็น 10 10 x y diff y ลบ 5y กำลังสองเท่ากับ 0 ต่อไปค่ะ พจน์ไหนเหมือนกัน พจน์ที่เท่าไหร่ พจน์ที่1พจน์ที่3พจน์ที่5อ้าวดึงเลยลูก ดึง เป็น 6y กำลังสอง ต่อไปอะไรคะ บวก 4x กำลังสอง ตามด้วยพจน์สุดท้ายคือ อย่าลืมเครื่องหมายนะ ลบ 10x y แล้วก็เป็นอะไรคะ diff y เท่ากับ ที่เหลือดันไว้ฝั่งนี้หมดเลยลูก ที่เหลือ 6x ย้ายมาบวก บวก 8xy ย้ายไปลบ ลบ 5y กำลังสองย้ายไปบวกลูก ย้ายเลยค่ะ ย้ายเป็น 6x ลบ 8xy บวก 5y กำลังสอง อยากได้แค่ dy by dx ทำไงคะ ย้ายมาทำอะไร ก้อนนี้ทำอะไรลูก ก้อนนี้มันคูณใช่ไหมก็ย้ายมาหารทั้งก้อนเลยลูกจบ ข้างบนลอกมาเหมือนเดิมค่ะ หาร 6y กำลังสองบวก 4x กำลังสองลบ 10xy นี่คือคำตอบข้อที่ 4